พี่
เขาแข็งอะนะพี่คิว
เออตอนที่นี่ตัวที่พี่เล่น
ก็สวัสดีครับมาเล่น
คิวมาเลยไหม
อาร์ วี นะฮะแล้วก็
เรียบร้อยเลยเนี่ย โอ้โหแม่งมีพลิกด้วย
อืมนิดเดียวเองอะว่าจะแบบได้แล้วตัวเมื่อกี้
เฮ้ย มันไปมันไปเอาได้นะเพื่อน
ไอ้บ้า
เล่นเล่น แม่งได้ไปด้วยป่วย
แต่จริงๆเราถ้าถ้าเรา
เติมมันยังอยู่เพื่อน
เอ้ยเอาได้นะ
เอาเต่าน่าจะได้ดีกว่านี้นะ
皆さんに浴衣をお披露目するわ。
ไปเลยไปเลยเล่นได้เล่นได้เอาเลย
歩くのが少しも大変ではなかったわ。
มันติดบั๊กนะ
เสียดาย skill มัน cooldown นานเกินไป
ยิงยิงไปยิงไปยิงไป
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
<coughs>
これでも食らいなさい。
วันนี้ก็ไม่มีคลิปอะไรลงนะฮะก็มาลง
ใครโลมเนี่ยทาร่า
อาร์วีนะครับผมก็ลงกับเพื่อนนะฮะลงแบบ
ทาร่าโลม
กำลังขึ้นไปนะ
ห้าห้านะฮะ
สองขึ้นไปสอง
ได้ได้ได้
อืม
มาปิดนะมาปิดหน่อย
ปิดแม่งเลย
ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับโดน
ไม่มีฟิกว่ะ
แย่ง buff ก็มันจังหวะนี้มันจะไหวได้ยังไงอะครับมันต้องตายแล้วไหม
บนฟรีด้วยถอยก่อน ฟาร์มไปฟาร์มบนก่อน
ฮึบ
人間の生活を体験するわ。
เอ้ยมัน flicker ไอเวนเอ้ย
計画通りよ。
เป็นไรกี้ไม่ทันตีป้อมที
เขียว เสียดาย flicker เลยเรา
ไม่แกไม่ได้ตังค์
กินนอนนะ
โดนแล้วโดนแล้วอ่ะ
อืมเสียดาย flicker ได้แต่ตอดนะครับ
ตาย
เอาด้านล่างนะครับโดนนะ
อ่า คิว
โดน first blood ไปแล้วนะครับจังหวะนี้
ถอยถอย
อนาคตรอเข้านะ
แต่มือแต่มือ ไม่ตายฟรีไม่ตายฟรี
เราก็ได้แต่ตอดนะฮะจังหวะนี้เราไม่สามารถที่แบบ
รอชนแล้วเนี่ย
บุกได้เลยนะฮะ
โอ้โหเหี้ยเร็วจังวะ
โอเมนมันเอาพลังแฝงตีเร็ว
こんにちは。私は陽子共同発展委員会の名誉理事
ระยะมันห่างไกลกันเกินไปอ่ะสำหรับการยิงผมว่า
リリアナです。
ทำไมมันมาจบพร้อมกันเนี่ย
อุ๊ยน่าเล่นจังวะ
ยิงธรรมดาไปก่อนนะฮะแล้วก็เก็บ stun ไว้นะครับเก็บ
เทียนเทียนดัก
stun ท่าสองไว้โอ้ my god โคตรไว
โอ้โหไม่ได้แล้ว
นั่นเจอ
จัด
โอ้มันสี่ด้วยโดนทาร่าไล่นะเนี่ย
แต่เขาจะตายเพื่อน
อือหือ
ทีนจะทาร่าจะตาย
โอ้จะตายหมดเลยทีมเราเนี่ยจะตายหมดเลย
ทำไมมันบินได้วะ ตอนแรกว่าจะหลบในหญ้าไม่ให้โดนไงอะไรเงี้ย
เออทีมเรานี่แหละ
สุดท้ายโดนเฉย
มันสี่ก่อนแม่งมันได้ดาร์ก
อืม
ว่าหลบใน
มัน
ได้
หญ้าแบบไม่ให้โดน
มันได้
มังกร
ซะแล้ว
พลังโจมตี
ตราบใดที่เรายังไม่เวลสี่เราเล่นยากนะเราค่อนข้างเล่นยากเลยแล้วก็
ใช่เดี๋ยวเอาคืน
ได้อยู่ได้อยู่
มันเติมบ่อยมากแล้วมันก็เวลสี่ด้วย
มาเล่นกับโอมินดีกว่าผมว่า
キューリリアナ参上。
ค่อยๆเล่นก่อนนะฮะจังหวะนี้เราเล่น
ได้อยู่
เล่นเลยไม่ได้แย่งบัฟด้วยนะฮะ
มาฟาร์มเร็ว
โอ้ยอย่างน้อยเยอะจัดเยอะจัด
เอาคลิปเลนเนี่ย
อืม
おちびちゃん。
ปีหน้าด้านล่างก็แทบจะไม่ไหวแล้วนะครับ โดนเติมโดนบวกกัน
ใส่แล้วใส่แล้ว
คิวมันคิวมัน
เอาเลยเพื่อน
คิวมัน
เออมันกินมา
อืม
เฮ้ย
สวย
เป็นควร
ก็รออยู่แล้วอะครับน้อง
ตามมาจ้า
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
มันเมียนติ โดนว่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันไล่สุดด้วย
อย่างสโลว์เลย
อืมนั่นเลย
มันน่าจะ
อืม
โอเวนแรงจัง
これでもリリアナ参上。
มันเอาอะไรอ่ะนกกระจิบมาโอ้โหก็อย่างแรงเลย
มันเร็วเกินไปแถมมันดักเราอีก
แรงด้าวพลังแฝงนกกระจิกโคตรแรงเลยพลังแฝงยัง
จังหวะเรากลับบ้านนี้เราจะไหวไหมเนี่ย
ฝากดูแลป้อมด้วย
ตีเร็วด้วยนะมันเอาตีเร็วตีเร็วยี่สิบหกเปล่า
เฮ้ยมามาช่วยตีมาช่วยตี
ตียังไม่สี่นาที
เนี่ย
เราน่าจะเดินทันอยู่
น่าจะ สู้ไม่ได้เลย
เล่นยากกว่าจะมันแบบ
ถ้าผมคนเหรอถ้าผมเล่นล่างเหรอ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แล้วแต่แล้วแต่เอาเลย สะดวก
super creep กำลังถูกส่งออกไป
春心封印
กลางโดนล็อกไปเนี่ย
อือหือ
โอ้โหมันบินเหรอ
โดนยัง
เรียบร้อยโดนอือหือ
ขึ้นมาเยอะอ่ะ
เติมแบบป๊อปปั๊บป๊อปปั๊บ
โอ้โหเยอะอีกแล้ว
ไอ้ครั้งนี้แบบเข้มข้นมากครับคุณผู้ชม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราจะแก้เกมยังไงเรามาดูกันเลย
ไหน โอ้ยหลายตัวอ่ะ
โดน
นี่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ซาต้าอีกนะ
มันทำเชี่ยอะไรกันเนี่ย
เออโดนลุมตลอดที่ด้านบน
ねえねえ、
ผมนี่พลาดเลย
花火大会が
ได้อยู่
ที่ที่แบบไปแปลงร่างตอนนั้น
始まるわよ。
ความ pro player นี่มันจบไปแล้วสินะ เอาง่ายคือถ้าอัดคลิปมันจะเล่นไม่ดี มันจะเป็นอย่างนี้ตลอด
ตาม
これでも食らいなさい。皆さんに浴衣をお披露目するわ。
แม่งโคตรแรงเลยสัตว์นี่
歩くのが少しも大変ではなかったわ。
ต้องรอเพื่อน
นาคอนมาแบบ
เฮ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หายวัดเลย
แต่ว่าเพื่อนไม่มากัน
行くわよ、おちびちゃん。
มันบินแล้วยังอะ
ยัง
โอ้โหเยี่ยมีดัง
เอ้ยเขา ใจเย็น
An ally has been defeated.
เลนมังกรระวังด้วย
ฟาร์มก่อนเก็บตังค์ก่อน
春心封印
จะถึงไหมเนี่ย
これでも食らいなさい。
โอ้ยมันได้มังกรดาร์ก
เฮ้ยมันต้องเกมตามแล้วว่ะ
เยอะจัง
บูบู
これでも食らいなさい。
โอ้โห แม่งเอ้ยไม่ตายในทีเดียว
ถอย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 เฮ้ยพี่คิวถอยก่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เยอะ
ไม่มีดาเมจ
ไม่ตายในทีเดียวอ่ะ เราเล่นยากนะ นี่มันเกมแบบ เกมสวนแล้วนะฮะ เกมสวนแล้ว
ฟาร์มฟาร์ม
เอ้ยเข้าไปแล้วเหรอ
สวยสวย
ก็แบบสเต็ปอะนะนอนๆ ผมจบเรา
ฟาร์มก่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แรงจังวะไอ้เหี้ย พุ่มซ้ายมีนะ
สเต็ปอะครับนอนๆ ปึ้งเข้าไปครับหนึ่งที
ไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะ
นอนๆ
Your tower has been destroyed.
โอเวนแรงเกิน
โอเมนแรงมากแม่งไปยัดมันต้องยัด
ก็สเต็ปอะครับนอนๆ
อะไร
ไปเรียกมัน
เอาบน
行くわよ、
เดี๋ยวดันป้อม
เอาบนเอาบน
おちびちゃん。
ทีมมันต้องแบกแล้วแหละ
มันอยู่ในพุ่มมาโอเมน
ไม่ไม่ได้ไม่ได้มันมารับนะ
เฮ้ยมันช็อตแล้วมันช็อตแล้วมันช็อตแล้ว
มันบินเหรอมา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 ดันมาป้อมให้
โอเมนโอเมนโอเมน
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหเฮียหลาย
ชิบหายเอ้ยแข็งตอนแบบ
skill เลย
ใช้ท่าแบบยับยับเลย
Team has destroyed a tower.
ถอยก่อนถอยก่อน
行くわよ、おちびちゃん。
An ally has
เฮ้ย
เอาเลยเอาเลย
ช็อต
สวย
สวยสวย
แล้วมันช็อตแล้ว
enemy has been
ช็อตแล้วเพื่อนมันช็อตแล้ว
ได้ป้อมได้ป้อม
ป้อม
ดักไหม
ได้ป้อมได้
เอาป้อมก่อน
ดักไหม
Dark Slayer ให้ที
ได้ป้อม
เข้าบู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 ดิ
Your team has destroyed a
เอาบูเลยเอาบูเลย
อย่าบินมาก็พอเพื่อนอย่าบินมาก็พอ
ดักนะบูและดักต่อ
ไม่น่ากลัวเลย เออเอาดาวเลย เฮ้ยหมดเลยไป
โอ้โหเฮียเอ้ย
เฮ้ยตายไม่ตาย
โหเทนแบบ
อะไรดงนั้น
An ally has been defeated.
เฮ้ย
เอา
ไอ้ยาทำไมอยู่ในหญ้ามันโดนวะ ตอนเราเล่นซาต้านะครับคุณผู้ชมอยู่ในในหญ้าไม่โดน
สวยสวย
โอ้เมนใหม่แล้วเฮียบอสแมป
เลย คือมันหลบได้หมดแต่นี่คือเราอยู่ในหญ้าเราโดนนี่ผมพยายามแบบอยู่ในหญ้านะเพื่อไม่ให้โดนแต่
เอาทุกอย่างจริงเลยตัวนี้
เฮีย
แต่มันกลับโดนเฉยอ่ะ
ตัวเดียวเลยนะมึง เดี๋ยวเหอะ
เออ บ้าเอ้ย
เฮ้ยจัดการมัน
เฮ้ยอยู่กับผมตัวนึงเพื่อนเพื่อน
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
อืม
เอาเที่ยวแย่งมาปลา
ไหนเพื่อน
อยู่ในหญ้าโดนเฉยได้ยังไงอ่ะนอนนอน
ไปแล้วเทียว
นอนๆเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ฟาร์มฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
คือผมโคตรแจกเลยแจกไปสาม
ตั้งตามฟาร์มก่อนเลย
มังกรได้
ถูกส่งออกไปแล้ว
แล้วอ่ะแล้วเกมตามอย่างนี้มันจะไหวเหรอวะ
บัก
อะไรก็ได้นะฮะแต่ว่าเราพยายามแบบเดินคู่กันแบบ
ไวโอมันยิง
สามคนสามประสานอะไรเงี้ย
เอ้ยโอเมนมาว่ะ
เราโดนจับนะฮะถ้าเราพุ่งเข้าไปไม่ได้นะฮะ
ไอ้เฮียนี่ เล่นลุกพุ่มเลยเฮีย
ถอยมาเพื่อน
มันไปปิดแล้วโอเมน
โทษโทษ
ได้แค่กันนะครับได้แค่กัน
ไถไถมาเลยไถมาเลย
ผมเมนอยู่ซ้าย ผมเมนขึ้นบน
ยึดก่อน พอก่อนพอก่อน ยังไม่ไหวดีวะ
ไปดูดัก ไปดูดักไหม
ไปเลยไปเลยไม่มีโอเมนมัน
唐揚げ、
น่าจะง่ายกว่า
แต่ก็
焼き鳥、全部買ってきて。
ดาร่าดาร่า อย่าเอาไว้ดาร่าเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กดมา
อนาคต มันมาหมดเลย
An
โอ้
ซ้ายไป
enemy has been defeated.
ถ้าออกตัดเลือดก็สบายนะฮะ
ป้อม
โอเมน
ระวังมันบิน
เลนกลางของเรา
ขึ้นมาแล้ว
โอ้
ก็พอ
ถูกโจมตี
ยเฮียแม่งเล่นป้อมกูแล้ว
花火と一緒で、
ไป
儚くも素晴らしいわ。
ถอย
แม่งโอเมนเนี่ยเนาะ
An ally has
หลายตัวเกินเลย
เออ
สาม
defeated.
สามตัวเลยถอยเลย เอา
ปล่อยไป
เอาล่างให้
เฮ้ยตา
Your tower has been destroyed.
ตาตา
เรียก Dark Slayer
สตาร์บินหมด
ดักตา
ออกมาแล้ว
京都に
เร็วดัก
ตาต้าตาต้า
Ultimate.
เร็วดักหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวยสวยสวย
เฮ้ย
เดี๋ยว
Your team has destroyed a tower.
กลับเลยกลับเลยนะคอสไป
ว้ายไม่ทันแล้วซาร่ามา
จะได้ลึกไปหน่อย ไม่น่า
เคคลิปไปก็ได้
これでも食らいなさい。
An ally has been defeated.
เออมัน สู้ไม่ได้อยู่ดีอะ
ちょっと甘く見ないでよ、バカ。
มันครบมันนะ
เรื่อยๆได้เหรอ
มันเล่นยากอะครับคุณผู้ชมถ้าแบบเล่นอย่างนั้น
เฮ้ยทาร่าอยู่กับผม
เฮียโอเมน
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอา
หลายรอบยังแล้วไอ้เฮียนี่
<laughs>
โอ้โ
อุ้ย
ปุ่มไม่โดน
ห
ตามไปดิ
แข่งหนัก
เฮียลุงนี้น่าเสียพลิก
ลองซ้อนดีครับ
ระวัง
ชนแม่งเลยเฮียไม่ต้องบินแล้วมึง
บ้าเอ้ย
You have defeated an enemy.
ทำติดฝาผนังเลย
โมโหแล้ว
รอดเฉยเลยอะเราเราเราแบบ
แม่งลุงนี้น่าเสียพลิกว่ะ
หิวด้วยแหละเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้นะฮะคุณผู้ชม
เอาแม่งเลยไหม
อืมได้ฮะหนึ่ง
โมโหแล้วเฮียนี่
Enemy has been defeated.
ได้อยู่อึดอยู่
แต่ว่าเอเลนดอร์จะไหวหรือเปล่า
พี่ไหวโอ้ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวไม่มี
ไวโอกำลังเข้าไปนะยิงปั้งเข้าไป
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ถอยถอย
ครับหนึ่งทีโดนล็อกไหม
ถอย
ถอยถอยถอย
โดนล็อกไหม
ยิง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 ให้ดีตายหมดเนี่ย
เอายิงเลยยิงเลยยิงเลย
ปึ้งเข้าไปครับหนึ่งปึ้งกดจัดไปสองสามสี่ห้าหก
ยิงยิงตายหมด สวย ไอ้เหี้ยมึงหมดแมปยิงสวย
เจ็ดอือหือครบห้าเลยฮะคุณผู้ชม
สวยสวยสวย
เอ็ม วี พี ต้องมาแล้วปะเนี่ย
ไอ้เกิดวะเนี่ย
ねえねえ、
ตาต้าเดี๋ยว
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเอ็ม
ชวนให้เดี๋ยวชวนให้
วี พี โดนแย่งปะวะ
よ。
มันเก็บตัวแตกยัง ยังยัง
Your team has destroyed a
เดี๋ยวชวนให้แล้วนะ
ป้อมอ่ะป้อม
ได้ทักป้อมได้ทักป้อม
ได้ได้ได้เดี๋ยวชวนนะ
เอ็ม พีโดนแย่งไม่ได้นะฮะ
เอาผมมีอันนี้อยู่อันติ
บินแล้วบินแล้วไม่บินด้วยเฮีย
皆さんに浴衣
กลับแล้ว
ไปไป
เอาบ้านแล้วกัน
Destroyed a tower.
มันบินมันบินโอ้ยนไม่ติดแล้ว
เอาป้อมมาป้อมพูดผิด
ตอรี่
ไปแล้ว
ถอยถอยถอย
ถอยถอยถอย
Destroyed a tower. Shut down.
ไม่เป็นไรได้อยู่ได้ป้อม
ไม่คิดว่าแม่งจะบิน
ถอยถอยถอย
มันไอ้นี่ไงเก็บจังหวะมาบินใส่
อยากได้ฟ้ามั่งอ่ะ
ได้
ระวัง
มังกรได้
อยู่
Abyssal Dragon ให้ที
แล้วมังกร
ลีเลียน่ามาบู
รอรอรอ
キュービリリアナ参上。
รู้มากจริงไอ้นกนี่
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
อากาศ ในหัวใจฉันเริ่มกลับมาอีกครั้ง
มันโซนมังกรแน่เลย
これでも食らいなさ
เอ้ยมันให้
ทาร่าล่าง ไหมปิดไหม
มันให้โลมแยกแล้วอ่ะ
เราต้องปิดมันนะฮะ
บนนี่สองสามตัวด้วย
ถ้าจะให้ skill แบบครบครันเนี่ย
อุ้ย
โอ้โดนดักเลย
唐揚げ。
An ally has
โดนว่ะ
เยอะจัด
เฮีย โอ้โหโดนด้วย
โอ้ ไล่ตามมันก็ตายพอดี
ไม่ป้อมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง
โอ้โหเฮีย
An ally has been defeated.
これでも
ระวังระวังกันในก็ได้กันในก็ได้
กันในก่อน กี่วิวะสามสิบวิ
จะไหวปะเนี่ย
ไม่เป็นไรมันไม่ขึ้นหรอก
อืมเบลดาร์ก
ปล่อยมันเลยปล่อยมันเราทำอะไรไม่ได้
ไม่เป็นไรดะ
これでも食らいなさ
ดาร์กตัวนี้ให้มันไปก่อน
มังกรมังกรเราได้นะ
い。
ถ้าไม่เอาดาร์กเรามังกร
行くわよ、おちびちゃん。
มันน่าจะตีอยู่ดาร์ก
Dark Slayer ยังไม่ระวัง
เอามังกรก็ได้เอ้ยโดนจับมันโดนจับ
โอ้โหเหี้ยโอเมน
ช่วยเพื่อนหน่อย
ให้ปักให้
An enemy has been
สวย
อู้
สวยมากสวยมาก
จัด
ไม่ได้เฉยเลย
โอ้โหตาล่าโดด โอ้โหวิ่งวิ่งลูก
Enemy has been
สวยสวยสวย
ไม่ได้อะไรกับไม่ได้ assist อะไรกับเขาเลยอ่ะ
ขอพระเลย จอดนี้ต้องขอพระพี่
บ้าเอ้ย
ปล่อย
อ้อยเลย
ปล่อยปลาโลดปล่อยปล่อยปลาโลด
โอ้โห
เหมือนว่าจะมาโชว์ pro player นะแต่ไปไปกับเขาไม่ทันประเด็น
ขอเช่าต่อเลย
ก่อนนะ
ก่อนกันดีกว่า
มังกรได้มังกร เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวกันให้
ไอ้เหี้ยโอเมนนี่ทุกพุ่มเลยสัส ไม่มีฟิกนะ
ไปกับเขาไม่ทันนะครับน้อง
เคลียร์ดักก่อนเคลียร์ดัก
Holy Dragon has been defeated.
ออกโล่ดีกว่าแม่งล้างแม่งไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย
ๆ damage ต้องจัดจ้านละมา
บูมันนะ
ไม่มีแล้ว
เอา
ลมพัดเธอหายไปเหลือไว้แต่เพียง ละ
อ๋อ
ไปแย่งไปแย่งแดงให้
ผมจะเอาไว้ยิงตะลูหน่อย
ตอรี่
ใครไม่เล่นเมย์นะไอเฟรม
เออเห็นหายเงียบไป
เออมันหายไปไหนวะเอ้ยระวังระวัง
เฮ้ยระวัง
เต็ม
ป้อมบน
แครี่แครี่
ついでに人間の生活を体験する
แครี่ อยู่ในเลย
計画通りよ。
เฮ้ยทำไมโอเมนมันบางวะ
おちびちゃん。
เป็นนาเขาจะตายแล้ว
ไปโป๊กกับเขาก่อนนะฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไม่กล้าเลย
ซาร่าติเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนเดี๋ยวพลิกหลังให้
No match for me.
โอ้โหไอ้เหี้ย
โหดเกินโหดเกินถอดยิงเลยยิงมัน
ยิงไป
อย่าถอยอย่าถอย
ยิงโอ้โห
ไหน
โดนนะเนี่ย สวย
เฮ้ยไม่ตาย
ได้หมดอะเราเฮ้ยเหี้ยเหลือโอ้โหเหลือสองอีกแพ้เลย
เอาชิบหายละ
อืมใครเกิดบ้างอ่ะ พี่
พี่นี่
คิว
โอ้โหเลือดเหลือนิดเดียว
ทันไหม
ไม่รู้ทันไหม
ทันทันทันไม่แตกไม่แตก เอ้ยไม่ป้อมไหนไม่แตกเดี๋ยวเสียสองป้อมแน่นอน
ได้ไหมวะ
ไปคิวซิกคิวเลย
บ้านของเรากำลังถูกโจม
โอ้ไม่ทัน
โอ้โหสวย แบบใจจดแบบ
เฮ้ย
ต้องต้องไปดาร์กต้องไปดาร์ก
ระทึกเหลือเกิน
อืมดักเลยดัก
เพื่อนเคลียร์คลิปก่อนใจเย็นใจเย็น
โอเคโอเคไปเลยไปเลย
ลุ้นเลย
ต้องไปดาร์กสามห้านี่ต้องไปดาร์กแล้ว
ねえねえ、花火大会が始
แต่เรา
ไปเลยไปเลยไปโดนนะ
ไม่ได้จากหัวค่านะแต่ว่าเราแบบ assist อะไรก็ยิงไม่โดนเนี่ยเขาบ้างทั้งที่สเปลแบบโคตรไกล
ดีนะไม่แตก
ไม่
กับ
ได้ดาร์ก
ไม่โดนใครเลย เล่น safe
ไปเลยไปเลยไปเลย
แยกดันคุณคนคนหนึง
save ยังตายห้า
ไปเลยกัน
save ไหมเนี่ย
ไปเลยไปเลยฟิล์มไปเลยมันทำอะไรกูไม่ได้หรอก
โอเมนมา
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปโซนให้เดี๋ยวไปโซนให้
ไปเลยไปตัวเลย
โอ้แม่งกระโดดไม่ข้ามด้วยเหี้ยยิงก่อนยิงก่อน
มันจะบินไหม
เดี๋ยวยัดยัดยัดเออกลับก่อน
มัน
ไปกลางเลย
ไม่บิน
ไปกลางเลยไปกลางเลย
ไปรีแป๊บไปรีแป๊บ
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
รอรอทีรอทีไม่เป็นไร
เดี๋ยวตามไปพร้อมดาร์ก
Let me get a bigger gun.
คลิปเราสูงอยู่จบได้เลย
ไปโอ
ไวโอโดน
เฮ้ยโอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่อย่าตรงอย่าตรง
กี่วิเนี่ยยี่สิบวิเหรออุ้ย ทันไหมทัน
ไปเลยไปเลยไปเลย มาเลยมาเลยเทนนำไปเลย
ตื้อตึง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 
ไปไปไป
ตึง
ได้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 
นี่เดี๋ยวบ้านนะ
ต้องจบต้องจบตีบ้านตีบ้านอย่างเดียว
Enemy has been defeated.
แล้ว
โอ้โหแบบโป๊กโป๊กอะครับน้องๆโป๊กโป๊กอะครับน้องๆ ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะมันเป็นกระบอก
ตึงแล้วมันเริ่มตึง
แต่เราไม่ได้ที่หนึ่งที่สองที่สามเหมือนเราจะไปบวกกับเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็แบบ
เพื่อนไอ้กิน
มันไม่ได้อ่ะเออ
ได้ได้
เอ้าแต่ได้อันดับหนึ่งเนี่ยนะ ได้ไงวะเนี่ยงงมาก
เกมมาทันไหมวะ
ไม่ไม่มีคำว่าอาถรรพ์พี่คิว
อืม
เออโอเคโอเค
ได้ไงครับเนี่ยคุณผู้ชม งงมากครับ ก็แบบเนิบๆไปก่อนนะครับน้องๆอืมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกผมด้วยนะครับผมสำหรับเกม อาร์ โอ วี นะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะครับโอเคครับสวัสดีครับ ไปห้าไปห้าโหด